ปักชำผักขยงใส่ถุงดำแบบง่ายๆด้วยวิธีนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังที่ช่องไร่ปลื้มนะครับ วันนี้ผมก็จะมีวิธีการ ปักชำผักขยงใส่ถุงดำนะฮะ แบบนี้นะครับ วิธีการปักชำจะปักชำกันยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปักชำกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู อันนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นจิงจูฉ่ายนะครับ ที่ผมได้ปักชำให้เพื่อนๆได้ดูในวันนั้นนะครับ นี่นะฮะ สวยงามแล้วนะครับ ขนาดนี้ก็สามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุและอุปกรณ์ การปักชำนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นแกลบที่ผสมกับขุยมะพร้าวนะครับ ผมก็จะใช้แกลบสองส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วก็ใส่ดินเพียงเล็กน้อยนะฮะ ก็เป็นสูตรมาตรฐานที่ผมได้ทำอยู่นะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นแกลบดำหรือแกลบเผานะฮะ นี่นะฮะ ก็ใช้แค่เพียงสองอย่าง ส่วนอย่างที่สามก็จะเป็น ต้นพันธุ์ของผักขยงนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ จะตัด ส่วนยอดของผักขยงก่อนนะครับ วิธีการตัดนะครับ เราก็จะตัดให้ยาวประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตัดยาวมากนี่นะฮะ ในหนึ่งถุงนะครับ เราก็จะใช้ ยอดของผักขยงนะฮะ ประมาณ สี่ถึงห้า ยอดนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาปักชำใส่ถุงดำนะครับ เพราะว่าเวลาเราปักชำเสร็จแล้ว ผมก็จะได้นำผักขยงที่เราปักชำ ไว้นะฮะไปขายต่อนะครับ นี่นะครับ หากเพื่อนๆนะครับไม่มี ผักขยงที่ปลูกไว้นะครับ ก็ไปหาซื้อตามตลาดมาได้แต่ ถ้าหากเราไปซื้อตามตลาดนะครับเราก็ควร นำผักขยงนะครับที่เราซื้อมาแช่น้ำไว้ก่อน ก่อนที่เราจะมาปักชำนะครับเพราะว่า เขาจะได้ซึมซับน้ำเข้าไปนะฮะเพราะว่าที่เขาขายอยู่ตามท้องตลาดมันอาจจะมีความเหี่ยวมันจะไม่สดชื่นมันก็จะทำให้ปักชำแล้วรากของเขาจะออกยากนะฮะ นี่นะครับ พอเราได้ถุงมาแล้วนะครับ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆ แล้วก็มาเจาะหลุมนะครับเจาะหลุมตรงกลางแบบนี้ ให้มันลึกลงไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ พอได้แล้วเราก็ ใส่แกลบดำหรือว่าแกลบเผาลงไปนะฮะ นี่นะครับ แกลบดำหรือแกลบเผานี้นะฮะมันก็จะช่วยให้รากออกไวขึ้นนะครับเพราะว่าแกลบดำหรือแกลบเผามันมีความเย็นอยู่ในตัวนะฮะนี่นะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็จะทำการปักชำเลยนะครับเราก็จะริดใบล่างออก นี่นะฮะแค่พอประมาณนะครับ นี่ ก็จะเอาออกแค่ประมาณนี้นะครับ วิธีนี้นะครับมันก็ จะเป็นการปักชำที่ได้ผลดีมากๆวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ พวกผมนะครับได้ปักชำว่าเพื่อจำหน่ายกันนะครับนี่นะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็ ทำการ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เวลาเราเสียบลงไปนะครับเราก็จะเสียบให้ ถึงข้อตานะครับที่เรา ได้ทำการริดใบออกนะครับ เพราะว่าเวลารากมันออกนะครับมันก็จะออกตามข้อตานะครับ พอเสร็จแล้วก็กดให้แน่นๆนะครับ นี่เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็จะทำการรดน้ำให้ชุ่มๆนะครับในทุกๆวัน ก็จะรดแค่วันละหนึ่งเวลาในตอนเช้านะฮะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญนะครับ พอเราปักชำเสร็จแล้วเราควรเอาไว้ในร่ม เราควรเอาไว้ในที่ร่มนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หรือว่าเพื่อนๆจะกางสแลนหรือว่าขึงสแลนนะครับเพื่อพรางแสงนะฮะ มันก็จะทำให้ผักขยงนะครับติดเร็วนะฮะประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันรากของเขาก็จะออกมาแล้วนะครับ ส่วนวิธีการใส่ปุ๋ย เราก็จะใส่ปุ๋ยหลังจากที่เราปักชำไปแล้วประมาณเจ็ดวันนะฮะเราก็จะใส่ปุ๋ยในครั้งแรกได้เลย ส่วนสูตรปุ๋ยนะครับที่ใส่ผมก็จะใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด นะครับ สามกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร หรือว่าเพื่อนๆทำในจำนวนที่ไม่มากก็สามารถใช้ปุ๋ย สามร้อย กรัมนะฮะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็สามารถใช้รดราดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ควรรดน้ำเปล่าตามทุกครั้งนะฮะเพื่อที่ผักขยงนะครับ มันก็จะได้ไม่ไหม้ปุ๋ยแล้วก็จะได้ไม่ตายนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ส่วนเรื่องเพลี้ยเรื่องแมลงนะครับ ผักขยงนี่มันก็ จะไม่ค่อยมีเพลี้ยหรือว่าแมลงมากินสักเท่าไหร่นะฮะเราก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่าพ่นยาฆ่าแมลงนะฮะก็จะมีประมาณนี้ ส่วนวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ